สวัสดีครับ คิดเรื่องอยู่วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูคอนโดมิเนียมสร้างเสร็จพร้อมอยู่ในย่านพระรามสองกันบ้างครับ โครงการนี้คือ Ease สอง พระรามสอง จากบริษัท Land and House ซึ่งออกแบบตัวอาคารแยกออกมาเป็น สอง ตึกพักอาศัยนะครับทำให้ได้ความเป็นส่วนตัว เพราะว่ามีจำนวนยูนิตต่อชั้นเพียง สิบเอ็ดถึงสิบสอง ยูนิตเท่านั้น และห้องพักอาศัยจะมีทั้ง one bedroom และ two bedroom ที่เน้นขนาดอยู่สบาย และมีออปชั่น fully furnished มาให้เลือกด้วยครับ
โครงการนี้นะครับเขาสร้างเสร็จเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ครับ
ที่ตั้งของโครงการเนี่ยจะอยู่บนถนนพระรามสอง ซอย ห้าสิบสี่ แยก สี่ ครับซึ่งเป็นซอยที่อยู่ด้านหลังของเซ็นทรัลพระรามสองนั่นเองนะ
อืม เซ็นทรัลพระรามสอง
จากโครงการเนี่ยนะครับไปเซ็นทรัลพระรามสองเนี่ยขับรถไปประมาณสัก แปดร้อย เมตรเท่านั้นครับ โดยโครงการนี้นะครับจะตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ สี่ ไร่ครับ มีลักษณะเป็นคอนโดมิเนียมสูง สิบแปด ชั้น หนึ่ง อาคาร และ สิบสอง ชั้นอีก หนึ่ง อาคารนะครับ รวมจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเก้า ยูนิตครับ สามารถจอดรถได้ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบรวมซ้อนคันนะครับ กับราคาปัจจุบันเริ่มต้นที่ สองจุดหนึ่งห้า ล้านบาทครับ รายละเอียดโครงการจะมีอะไรบ้างตามพวกเราไปดูกันเลยครับ
จากถนนด้านหน้าโครงการนะครับ ขยับเข้าไปนิดนึงเนี่ยเราจะเจอกับตัวซุ้มทางเข้าออกของโครงการนี้นะฮะซึ่งเขาออกแบบให้มีตัวหลังคาคลุมนะครับแล้วก็ใส่ระบบรักษาความปลอดภัยพื้นฐานมาให้ อย่างเช่นรั้วไม้กั้นกระโดดนะครับที่เวลาเข้าออกนะครับจะเป็นระบบบลูทูธระยะไกลแบบทางด่วน Easy Pass นั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีตัวกล้องวงจรปิดติดตั้งมาให้ด้วย ส่วนลักษณะของตัวอาคารภายในโครงการนี้นะครับเขาจะแบ่งออกเป็น สอง อาคารด้วยกัน โดยอาคารแรกที่อยู่ฝั่งด้านหน้าก็คืออาคาร A ที่สูง สิบแปด ชั้นและอาคารที่อยู่ด้านในก็คืออาคาร B ที่สูง สิบสอง ชั้นนั่นเองครับ และถัดเข้ามาด้านในนะครับ เราจะเจอกับส่วนของถนนภายในโครงการนะฮะ ซึ่งเขาออกแบบให้เป็นทางวันเวย์นะครับ วนไปทางซ้ายรอบตัวอาคาร แล้วก็จะมาเชื่อมออกที่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งลักษณะการจอดรถหลักๆของโครงการนี้นะฮะเขาจะเป็นพื้นที่จอดรถกลางแจ้งแบบ outdoor นะครับ แล้วก็จะสามารถจอดได้ประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบรวมจอดซ้อนคันนั่นเองคุณผู้ชม และบรรยากาศระหว่างที่เราขับไปพื้นที่รอบๆตัวอาคารเนี่ย เราจะเห็นว่าเขามีการใส่พื้นที่สีเขียวมาให้ด้วย และนอกจากนี้นะฮะข้างๆตัวอาคาร A ตรงจุดนี้นะฮะเขาจะเป็นโซนของสวนหย่อมนะครับ ซึ่งพื้นที่สวนหย่อมเนี่ยเขาก็จะมีการใส่พื้นที่นั่งเล่นมาให้นะครับ รวมไปถึงทางเดินต่างๆ ให้ลูกบ้านสามารถมาใช้งานได้ แต่ว่าสวนหย่อมที่อยู่ใกล้ๆกับอาคาร A เนี่ย เวลาจะเข้าไปใช้งานเนี่ยจะต้องใช้คีย์การ์ด Access ในการเข้าไปใช้ครับ และด้านในอาคารนะครับ ทั้งส่วนของอาคาร A แล้วก็อาคาร B เขาจะมีพื้นที่โถงลิฟต์แล้วก็ห้อง mail room เป็นของตัวเองนะครับ เวลาที่จะเข้าออกนะครับ ก็จะต้องใช้คีย์การ์ด Access ของตึกใครตึกมันแยกออกจากกันเลยครับส่วนตำแหน่งที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ จะเป็นตำแหน่งของ Drop Off ที่อยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างทั้งสองอาคารครับคุณผู้ชม ซึ่งสำหรับใครที่นั่งแท็กซี่มาหรือว่าเพื่อนๆมาส่งเนี่ย ก็จะมา drop ที่บริเวณนี้ แล้วสามารถเข้าตรง main lobby ที่อยู่ตรงกลางได้เลยนะฮะ ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นนะฮะว่าตรงโซนของ main lobby เนี่ยเขาจะทำผนังขนาดใหญ่เนี่ยเอาไว้ขึ้นมาล้อมรอบไว้ เอาไว้สำหรับบังสายตาสำหรับบุคคลภายนอก และจะทำให้ส่วนของลูกบ้านเวลามาใช้งานพื้นที่ main lobby เนี่ยได้ความเป็นส่วนตัวด้วยครับ
พื้นที่ส่วนกลางหลักของโครงการนี้นะครับตำแหน่งจะอยู่ตรงกลางเลยระหว่างอาคาร A แล้วก็อาคาร B นะครับลักษณะจะเป็นอาคารสูงสองชั้นที่ภายในเนี่ยจะมีห้องนิติบุคคลตั้งอยู่ด้วยนะครับที่จะคอยดูแลลูกบ้านของทั้งสองอาคารนะส่วนห้องการใช้งานต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ที่ชั้นหนึ่งก่อนนะครับฝั่งซ้ายมือของผมตรงนี้นะครับก็คือห้องล็อบบี้รับรองแขกหรือว่าลูกบ้านจะมานั่งเล่นตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันคุณผู้ชม ภายในเนี่ยนะครับเขาจะมีการวางพวกชุดโซฟานั่งเล่นนะครับแล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้ต่างๆสำหรับนั่งทำงานนั่งคุยงานกันได้ในห้องนี้นะแล้วก็บรรยากาศภายในห้องเนี่ยเราจะเห็นว่าผนังส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นผนังกระจกแบบ full height เลยบานใหญ่ๆสูงตั้งแต่พื้นถึงฝ้าเพดานเลยดังนั้นบรรยากาศในห้องนี้ก็จะดูโปร่งๆนะแล้วเราก็จะสามารถมองออกไปเห็นวิวสวนรอบๆแล้วก็เห็นพื้นที่สระว่ายน้ำด้านนอกด้วยครับ ตำแหน่งของสระว่ายน้ำนะครับเขาจะอยู่อิงมาทางอาคาร B นะครับซึ่งถ้าเป็นลูกบ้านที่อยู่อาคาร B เนี่ยเขาสามารถจะเปิดประตูบันไดหนีไฟที่ชั้นหนึ่งนะแล้วก็ออกมาใช้งานสระว่ายน้ำได้เลยนะครับซึ่งจะต่างจากอาคาร A ที่พี่ปั้นพาไปดูที่เราเปิดมาจะเจอกับพื้นที่สวนนะแต่ว่าไม่ว่าลูกบ้านจะอยู่อาคารไหนนะครับก็สามารถที่จะมาใช้พื้นที่ส่วนกลางต่างๆร่วมกันได้นะแล้วก็ลักษณะของสระของที่เนี่ยนะครับเขาจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะความกว้างคูณยาวครับจะอยู่ที่แปดคูณยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับแล้วก็บริเวณต้นสระตรงนี้จะมีการแบ่งส่วนของสระว่ายน้ำเด็กเอาไว้ให้ด้วยส่วนบรรยากาศรอบๆสระนะครับเขาจะมีการปลูกต้นไม้แล้วก็ทำที่นั่งเล่นต่างๆให้ลูกบ้านมาเดินเล่นกันได้นะโดยเฉพาะฝั่งด้านซ้ายมือของผมตรงนี้ที่เป็นฝั่งที่อยู่ติดกับถนนรอบโครงการเนี่ยเขาจะมีการปลูกเป็นต้นไทรเกาหลีแนวรั้วตลอดทั้งแนวตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะบังสายตาจากคนที่อาจจะขับรถไปมาหรือเดินไปมาภายนอกเนี่ยไม่ให้มองเข้ามาเห็นสระว่ายน้ำตรงนี้เวลาลูกบ้านมาว่ายน้ำต่างๆจะได้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นแล้วก็บริเวณต้นสระตรงนี้นะก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นกลางแจ้งรวมถึงพื้นที่อาบน้ำล้างตัวก่อนที่จะลงสระว่ายน้ำด้วยแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะเข้าห้องน้ำนะครับข้างๆกันเนี่ยจะมีบันไดที่เดินลงไปชั้นใต้ดินซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะมีห้องน้ำชายหญิงแยกกันเลยแล้วก็จะมีส่วนอาบน้ำเตรียมมาให้ด้วยครับ
และขึ้นมาที่ชั้น สอง ของอาคาร main lobby นะฮะ เราจะเจอกับส่วนโถงทางเดินตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันส่วนกลางอีก สอง ห้องด้วยกันนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งโถงทางเดินบริเวณด้านหน้าเนี่ย ถ้าเราเดินไปที่สุดปลายทางเดินนะเราจะเจออีกจุดหนึ่งที่สามารถ access เข้าสู่ตัวอาคารของอาคาร B ได้นั่นเอง บริเวณชั้น สอง นะฮะ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันส่วนกลางของ สอง ห้องนี้กันบ้าง ห้องนี้จะเป็น ห้องประชุมนะฮะที่เขาออกแบบมีการวางโต๊ะทำงานขนาดใหญ่เอาไว้ตรงกลางห้อง เป็นโต๊ะขนาด สิบ ที่นั่งนั่นเองนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็มีพวกปลั๊กไฟต่างๆ มาให้ด้วยนะฮะ ซึ่งเราสามารถหยิบพวกโน้ตบุ๊กหรือว่า iPad มานั่งทำงานได้ แต่ที่บอกว่าเป็นห้องประชุมเพราะว่า ตรงกลางห้องฝั่งนี้คุณผู้ชมเขามีตัวไวท์บอร์ดมาให้ด้วยนะ และถัดมาอีกห้องหนึ่งที่อยู่ติดกันนะครับ อันนี้จะเป็นสำหรับออกกำลังกายแล้วคุณผู้ชม ห้องนี้ก็คือห้องฟิตเนสนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าบรรยากาศของเขาเนี่ยดูโปร่งโล่งสบายตามากๆ เพราะว่าผนังทั้งสามด้านของเขาเนี่ยเป็นกระจกทั้งหมดเลยนะฮะ และขนาดของห้องเนี่ยก็เรียกว่าค่อนข้างใหญ่ทีเดียว โดยจะมีการวางพวกอุปกรณ์ออกกำลังกายทั้ง weight training แล้วก็ cardio มาให้ ลูกบ้านเนี่ยสามารถมาใช้งานพร้อมๆกันได้ประมาณสักแปดท่านหรือว่าเก้าท่านนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าพื้นที่ส่วนกลางที่บริเวณชั้นสองของอาคารเนี่ยเขาจะมีการทำ facade ที่เป็นระแนงแนวตั้ง ซึ่งเจ้าระแนงตัวเนี้ยนะฮะข้อดีของเขาก็คือเขาจะช่วยกรองแสงและบังสายตาจากบุคคลภายนอก ให้เวลามาใช้งานมีความเป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ถ้ามองจากมุมสูงนะครับเราจะเห็นว่าผืนที่ดินของโครงการนี้จะมีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ครับผม
แล้วเขาก็จะมีการวางแนวของอาคารพักอาศัยเนี่ยไปตามแนวยาวของผืนที่ดินเลยนะ
อืม
ก็เลยจะทำให้ห้องพักอาศัยส่วนใหญ่ในโครงการนี้นะครับจะหันหน้าออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับซึ่งภาพรวมรอบๆโครงการนะครับปัจจุบันเนี่ยเราจะไม่เห็นตึกสูงอยู่เลยนะก็จะเป็นที่ดินเปล่าอยู่หลายแปลงนะครับสลับกับบ้านเดี่ยวแล้วก็จะมีอพาร์ตเมนต์กับคอนโด low rise ที่สูง ห้าถึงแปด ชั้นอยู่บ้างครับโดยห้องพักอาศัยของที่นี่นะครับเขาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ชั้นหนึ่งเลยนะครับทำให้คนที่เลือกห้องชั้นล่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้คาดหวังเรื่องของวิวมากแต่ก็จะได้เรื่องของราคาที่ลดหลั่นลงมาแทนนะครับส่วนคนที่อยู่ชั้นบนๆตั้งแต่ชั้นเก้าไปจนถึงชั้นสิบแปดเนี่ยก็จะได้วิวที่เปิดโล่งแล้วครับ
และอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่าโครงการเนี่ยในส่วนของอาคารพักอาศัยเนี่ยเขาแยกออกเป็นสองอาคารนะฮะข้อดีที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของจำนวนยูนิตพักอาศัยต่อชั้นนะฮะ
อืม ใช่ อืม
ที่มีจำนวนไม่เยอะด้วยนะครับอย่างเช่นอาคาร
อืม
A เนี่ยยูนิตพักอาศัยสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ห้องต่อชั้น และส่วนของอาคาร B นะครับจำนวนยูนิตพักอาศัยเยอะสุดอยู่ที่ สิบสอง ต่อชั้นเท่านั้นเองนะครับเท่ากับว่าลูกบ้านเนี่ยจะค่อนข้างได้ความเป็นส่วนตัวนั่นเองนะครับ
อ่าใกล้ๆกัน ครับ
แล้วก็ทั้งสองอาคารเนี่ยจะใส่ลิฟต์โดยสารมาให้สองตัว
อืม
รวมไปถึงมี service lift อีกหนึ่งตัวด้วยครับและถ้าเราดูจากผังชั้นของทั้งสองอาคารนะครับ จะเห็นว่ากลุ่มของห้อง two bedroom เนี่ยเขาจะอยู่ตามมุมอาคาร แล้วก็มีประมาณ สามถึงสี่ ห้องต่อชั้นเท่านั้นนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆที่เหลือเนี่ยจะเป็นกลุ่มของห้อง one bedroom ทั้งหมดครับ และสำหรับใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวพิเศษนะฮะ ก็จะมีห้องบางตำแหน่งด้วยที่เขาไม่อยู่ติดกับเพื่อนบ้านทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ ก็ลองมาสอบถามทางเซลล์โครงการว่ายังมีห้องตำแหน่งนี้อยู่ชั้นไหนให้เลือกบ้างนะครับ
ห้องพักอาศัยของโครงการนี้นะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด สอง ประเภทด้วยกันครับเริ่มตั้งแต่ห้อง one bedroom นะครับขนาดประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรไปจนถึง สามสิบเก้า ตารางเมตรมีให้เลือก สาม แบบด้วยกันครับและห้อง two bedroom นะครับขนาดประมาณ สี่สิบหก ตารางเมตรไปจนถึง ห้าสิบสาม ตารางเมตรมีให้เลือก สาม แบบเช่นเดียวกันครับโดยปัจจุบันนี้นะครับมีราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรทั้งโครงการเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทต่อตารางเมตรครับและเก็บค่าส่วนกลางอยู่ที่ ห้าสิบ บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนนะครับ สำหรับห้องตัวอย่างแรกที่จะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับ จะพามาดู type เริ่มต้นเลยคือ one bed ขนาด ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ ซึ่งรูปแบบการขายของเขาเนี่ยจะมีทั้งแบบ fully furnished แล้วก็ fully fitted นะครับ ปัจจุบันเนี่ยถ้าใครซื้อแบบ fully furnished เลยเนี่ยจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า ล้านบาท แต่ว่าถ้าใครซื้อแบบ fully fitted เนี่ยนะครับ ทางโครงการก็จะมีส่วนลดให้อีก ก็สามารถมาสอบถามกันได้นะครับ ซึ่งในรูปแบบของ fully fitted เนี่ยเราจะได้ชุด built in ทั้งหมด สาม จุดด้วยกัน ก็คือจะมีชุดครัวนะครับ มีเคาน์เตอร์สำหรับใส่รองเท้า แล้วก็ตู้เสื้อผ้า built in ที่อยู่ภายในห้องนอนนะครับ รวมถึงได้สุขภัณฑ์อะไรต่างๆในห้องน้ำ ส่วนแอร์เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น fully fitted นะเขาจะไม่มีการติดตั้งแอร์ให้นะ แต่ทางโครงการเนี่ยเขาจะมีการเดินระบบท่อเอาไว้ให้แล้วนะครับ ส่วนใครที่ซื้อแบบ fully furnished นะครับ ทางโครงการเนี่ยก็จะติดตั้งแอร์มาให้นะ รวมถึงจะได้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยเหมือนในห้องตัวอย่างแบบนี้เลยนะครับ ยกเว้นพวก prop ตกแต่งชิ้นเล็กๆ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าครับ ส่วนสเปคพื้นฐานอื่นๆนะครับ อย่างเช่นพื้นเนี่ยนะครับจะได้เป็นพื้นลามิเนตลายไม้แบบนี้เลยนะ แล้วก็ความสูงพื้นถึงฝ้ามาตรฐานของทุกห้องเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดหก เมตรนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานของห้องนี้กันบ้างนะครับ ห้องนี้คือห้อง one bedroom ขนาดประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร พอเราเปิดประตูเข้ามาเนี่ยส่วนนี้เราจะเจอกับโถงรวมตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งอย่างฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นตู้เก็บรองเท้าที่โครงการเขาจะ built-in ไว้ให้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีฝาตู้อะไรต่างๆ เก็บรองเท้าภายในได้หลายคู่เลยนะ แล้วก็ตรงนี้ครับที่เห็นเป็นส่วนกินข้าวเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของตู้นี้ด้วยนะ เวลาเราไม่ใช้งานนะเราสามารถที่จะพับตัวไม้แผ่นนี้นะครับให้เก็บเข้าไปได้ เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ภายในห้อง แต่วันไหนที่เราจะกินข้าวเนี่ยก็สามารถจะวางเป็นพื้นที่นั่งกินข้าวประมาณ สอง คนแบบนี้ได้นะครับส่วนฝั่งขวามือนี่จะเป็นส่วนครัวและลักษณะครัวก็จะเป็นครัวเปิดนะครับ ที่ตรงนี้จะเป็นส่วนเคาน์เตอร์ครัว แล้วก็จะมีเว้นพื้นที่ด้านข้างสำหรับวางตู้เย็นไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยนะครับ วัสดุ top ครัวด้านบนเนี่ยนะครับจะเป็นลามิเนตลายไม้นะ แล้วก็จะมีการบิวพวกตู้เก็บของอะไรต่างๆ ทั้งด้านบนด้านล่างเอาไว้ให้เลย ตรงนี้ก็วางไมโครเวฟไปนะครับ ด้านบนของเคาน์เตอร์เนี่ยนะครับจะมีซิงค์ล้างจานของเทก้า ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเว้นพื้นที่ส่วนหนึ่งสำหรับใส่เครื่องซักผ้าฝาหน้าได้นะครับแต่จะสังเกตได้ว่าเขาจะไม่มีพวกเตาไฟฟ้ากับเครื่องดูดควันมาให้นะคุณผู้ชม อันเนี้ยผมมองว่าก็เหมาะสมกับขนาดของเคาน์เตอร์ครัวที่ไม่ได้ใหญ่มากนะ เราไปใช้พวกเตาไฟฟ้าแบบลอยตัวนะครับ เอามาใช้เป็นครั้งเป็นคราว พอไม่ใช้ก็เก็บได้ เราจะได้มีพื้นที่เคาน์เตอร์ด้านบนอ่ะเอาไว้สำหรับเตรียมอาหารอื่นๆได้นะครับ ถัดมาครับมาดูโซนนั่งเล่นดูทีวีกันบ้างนะครับ พื้นที่ตรงนี้ถ้าเป็นแบบ fully furnished คือเราจะได้เฟอร์นิเจอร์แบบนี้เลยนะ ก็คือจะเป็นโซฟาแบบ สอง ที่นั่งนะครับ มีโต๊ะกลางตรงนี้เป็นโต๊ะกลม แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับวางทีวีนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเชื่อมโยงไปกับระเบียงภายนอกด้วย ตรงนี้จะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนนะครับ ซึ่งถ้าเปิดออกไปเนี่ยจะเห็นได้ว่าระเบียงเนี่ยค่อนข้างยาวเลยนะ ก็สามารถใช้งานได้เต็มที่พอสมควรนะครับ แล้วก็จะมีการแขวน condensing unit เนี่ยเอาไว้ให้ด้านบนแบบนี้ แล้วก็มีการติดกริลเป่าลมร้อนออกไปด้านนอกด้วย ส่วนลักษณะของราวกันตกเนี่ยเขาจะให้เป็นแบบบานกระจกแบบนี้ เวลาเรามองวิวออกไปด้านนอกเนี่ยก็จะดูโปร่งขึ้นนะครับ ถัดมาเดี๋ยวมาดูห้องนอนกันบ้างดีกว่า คุณผู้ชมจะเห็นว่าผนังห้องนอนเนี่ยปกติเรามักจะเห็นเป็นผนังทึบๆเนาะแต่ว่าสำหรับโครงการนี้เขาจะให้เป็นผนังกระจกแบบนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าบรรยากาศภายในห้องอาจจะดูโปร่งขึ้นดูกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ในเวลากลางวันแบบนี้ถ้าเราเปิดหน้าต่างเอาไว้นะแสงธรรมชาติก็จะสามารถส่องเข้ามาภายในห้องได้มากขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าการออกแบบแบบนี้อาจจะต้องแลกมากับความเป็นส่วนตัวของห้องนอนนิดนึงแต่ถ้าคนที่อยู่จริงๆก็สามารถไปติดตั้งพวกผ้าม่านหรือมูลี่อะไรเพิ่มเติมได้นะครับส่วนของประตูห้องนอนเนี่ยนะครับจะเป็นประตูบานทึบที่เป็นบานสวิงแบบนี้เวลาเราเปิดเข้ามาเนี่ยนะครับภายในเนี่ยด้านหลังผมตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่โครงการเขาบิวไว้ให้นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งของเตียงนอนนะขนาดก็ประมาณห้าฟุตแบบนี้กำลังดีนะครับแล้วก็หน้าต่างนะคุณผู้ชมนอกจากจะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งตรงนี้ที่สามารถเปิดระบายอากาศได้แล้วนะครับบริเวณปลายเตียงนู้นเนี่ยเขายังทำเป็นกระจกเข้ามุมนะทำให้เราสามารถที่จะมองออกไปเห็นมุมมองที่กว้างขึ้นได้นะครับส่วนห้องน้ำนะครับจะอยู่ทางด้านนี้ก็คือจะต้องเข้าจากภายในห้องนอนนะครับมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งก็คือห้องน้ำของโครงการเนี่ยเขาจะเป็นห้องน้ำสำเร็จรูปจาก เอส ซี จี นะครับซึ่งข้อดีของห้องน้ำสำเร็จรูปเนี่ยนะครับก็คือเขาจะมีการ คิว ซี การดูแลคุณภาพการผลิตต่างๆเนี่ยมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะยกมาติดตั้งที่หน้างานเลยนะครับทำให้โอกาสที่จะเกิด defect หรือว่าการรั่วซึมอะไรต่างๆในอนาคตเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับแต่ว่าตรงพื้นห้องน้ำเนี่ยนะครับของห้องน้ำสำเร็จรูปเนี่ยเขาจะมีระดับที่สูงขึ้นมาจากพื้นภายนอกนะดังนั้นเวลาเราจะใช้งานอาจจะต้องอาศัยความเคยชินนิดหนึ่งนะครับถัดมาเรามาดูเรื่องฟังก์ชันในห้องน้ำบ้างก็จะมีการแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งแยกกันชัดเจนนะครับอย่างส่วนแห้งตรงนี้ก็จะมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์ซึ่งโถสุขภัณฑ์เขาจะเป็นแบบ wall hung ด้วยนะก็คือแขวนไว้กับผนังนะครับดังนั้นเวลาเราจะเช็ดพื้นทำความสะอาดเราสามารถจะเช็ดไปที่ด้านใต้ของโถสุขภัณฑ์ได้สะดวกเลยก็จะทำความสะอาดได้ง่ายนะครับส่วนอาบน้ำเนี่ยจะมีการกั้นฉากกั้นกระจกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นฉากกั้นแบบบานเลื่อนสามตอนนะภายในเนี่ยจะมีการติดตั้ง hand shower ไว้ให้นะครับแล้วก็ที่ฝ้าเพดานจะมีเครื่องดูดอากาศเอาไว้ให้ด้วยครับ ส่วนใครนะครับที่มีงบประมาณที่เพิ่มขึ้นแล้วอยากได้ห้อง one bedroom เนี่ยก็อาจจะขยับมาเป็นห้อง one bedroom ขนาด สามสิบสอง ตารางเมตรได้ครับโดยปัจจุบันราคาขายที่เป็นแบบ fully furnished จะอยู่ที่ สองจุดสี่ห้า ล้านบาทนะครับห้องรูปแบบนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่มีหน้ากว้างมากขึ้นแล้วก็ได้พื้นที่ส่วนนั่งเล่นที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับส่วนโต๊ะกินข้าวเนี่ยจะได้เป็นเคาน์เตอร์ตัวยาวที่จะมีส่วนเก็บของด้านล่างเพิ่มมาด้วยครับถัดมาที่ห้องนอนนะครับเขาจะใช้วิธีการกั้นห้องด้วยประตูกระจกบานเลื่อนทำให้สามารถจะเชื่อมโยงพื้นที่ห้องนอนกับส่วนนั่งเล่นได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ยังทำให้บรรยากาศภาพรวมในห้องดูกว้างขึ้นด้วยซึ่งภายในห้องนอนเนี่ยก็จะมีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่เว้าเข้าไปสามารถทำเป็น walk-in closet ที่เป็นสัดเป็นส่วนได้นะครับแล้วก็มีตำแหน่งของระเบียงเนี่ยอยู่ภายในห้องนอนครับ
ถัดมาครับมาดูอีกหนึ่งห้องตัวอย่างสำหรับความเป็นครอบครัวเพิ่มมากขึ้นที่เป็นห้อง two bedroom นั่นเองครับห้องนี้อาจจะอยู่เป็นแบบพี่น้องก็ได้นะฮะหรืออาจจะอยู่เป็นพ่อแม่ลูกก็ได้นั่นเองนะครับขนาดของห้องเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสี่ ตารางเมตร ปัจจุบันราคาเริ่มต้นของตัวแพ็กเกจ Fully Furnished เนี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทนะครับแต่ทางโครงการมีโปรสำหรับคนที่จะเลือกห้องแพ็กเกจ Fully Fitted ซึ่งไปแต่งห้องเองได้ ราคาเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดสามเก้า ล้านบาทนั่นเองครับทีนี้มาดูฟังก์ชันห้องกันบ้างว่าเขาจัดออกมาเป็นยังไงนะครับเริ่มจากตรงโซนทางเข้าด้านหน้าก่อนคุณผู้ชม บริเวณทางเข้าด้านหน้าเนี่ยตรงนี้จะมีเฟอร์นิเจอร์ที่ทางโครงการเตรียมไว้ให้ก็คือโซนของพื้นที่เก็บของและตู้รองเท้านั่นเองนะฮะเปิดตู้รองเท้าออกมาให้ดูนะฮะก็แบ่งชั้นออกมาได้ค่อนข้างเยอะเลย สามารถแขวนกุญแจแขวนของกระจุกกระจิกได้นะครับถ้าตู้ตรงนี้เก็บรองเท้าไม่พอแบ่งมาเก็บด้านล่างตรงนี้อีกก็ได้นะครับรวมไปถึงจะใส่กล่องเพิ่มเติมมาไว้ด้านล่างก็ได้นะครับเท่ากับว่าเก็บรองเท้าได้หลายคู่เลยนะฮะฝั่งตรงข้ามโซนนี้นะครับจะเป็นโซนของพื้นที่ครัว ที่ผมบอกว่าเป็นโซนของพื้นที่ครัวก็เพราะว่าทางผนังที่เขากั้นมาให้ตรงนี้เขาจะไม่ได้ใส่ประตูมานะคุณผู้ชม แต่ว่าเขาจะทำเป็นเหมือนแยกโซนนิ่งซึ่งข้อดีของการทำเป็นโซนนิ่งแบบนี้ที่สามารถเชื่อมกับห้องโถงได้เนี่ยจะทำให้ห้องของเราอ่ะดูกว้างขึ้นด้วย แต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่ทำอาหารที่มีกลิ่นควันเยอะๆหรือว่ากลิ่นแรงๆนั่นเองนะครับซึ่งเรามาดูในครัวกันบ้าง ครัวห้องนี้จะค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะฝั่งนี้จะเป็นพื้นที่วางตู้เย็น จะวางตู้เย็นไซส์ได้ประมาณสัก สิบสาม คิวนะครับแล้วก็พื้นที่ครัวเนี่ยจะเป็นเคาน์เตอร์รูปตัว L นะครับด้านบนก็จะมีชุดตู้ต่างๆไว้ให้ ให้เราสามารถใส่พวกซอสเครื่องปรุงเสบียงตรงนี้ได้นะฮะและเนื่องจากห้องครัวเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ขึ้น ทางโครงการเขาก็เลยใส่พวกเตาไฟฟ้าแล้วก็ที่ดูดควันมาให้ด้วย แต่เนี่ยจะเป็นแบบหมุนเวียนนะคุณผู้ชม พื้นที่ด้านข้างๆเนี่ยเราก็ทำเป็นพื้นที่เตรียมอาหารไปนะครับ ด้านล่างก็จะมีตู้ต่างๆที่เก็บของเป็น soft close เช่นเดิมนะฮะ ตรงนี้สามารถวางไมโครเวฟได้ เอาไว้สำหรับอุ่นอาหารนั่นเองนะฮะ แล้วก็ตำแหน่งของพื้นที่ล้างจานเนี่ยเขาจะเอามาไว้อยู่ใกล้กับช่องแสงตรงนี้ เนื่องจากห้องนี้เป็นห้องมุมอาคารพอดีทำให้มีช่องแสงหรือว่าช่องเปิดตรงนี้สามารถเปิดช่วยระบายอากาศได้เวลาที่เรามาทำอาหารหรือว่ามาล้างจานนั่นเองคุณผู้ชม ถัดมาครับมาดูพื้นที่หัวใจสำคัญของห้องนี้กันบ้างก็คือ พื้นที่ห้องโถงคุณผู้ชม ซึ่ง layout ของห้องเนี่ยเขาแบ่งออกมาได้เข้าใจค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะฮะก็คือเขาจะเอาพื้นที่ห้องโถงหรือว่าพื้นที่นั่งเล่นอ่ะเอาไว้ตรงกลางนะครับและสองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้องนอน และห้องนอนทั้งคู่เนี่ยจะออกมาใช้ห้องน้ำร่วมกันที่โถงทางเดินด้านนอกนั่นเองนะฮะทีนี้เราจะเห็นว่าห้องโถงมันกว้างมากๆ แล้วก็มีทางเดินเนี่ยค่อนข้างโปร่งโล่งนะครับสาเหตุก็เพราะว่าในห้องตัวอย่างห้องเนี่ยเรายังไม่เห็นมุมของโต๊ะรับประทานอาหารนั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครชอบความเป็นมินิมอลแบบห้องตัวอย่างเนี่ยอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีกินข้าวมานั่งกินข้าวตรงโต๊ะกลางตรงนี้ จริงๆแล้วตอนที่ผมอยู่ห้องตัวเองเนี่ยผมก็ มานั่งกินข้าวแบบนี้บ้าง หรือว่าเอาโน้ตบุ๊กมานั่งทำงานบ้าง แต่ว่าสำหรับใครอ่ะที่ไม่ได้อยากนั่งกินข้าวที่พื้นแบบนี้นะฮะ เทคนิคอาจจะต้องปรับเปลี่ยนโต๊ะกลาง เราเลือกเป็นเฟอร์นิเจอร์โต๊ะกลางที่สามารถปรับระดับความสูงขึ้นมาก็ได้ แล้วเวลาพอมันโต๊ะสูงขึ้นแล้วนะฮะ ก็มานั่งกินข้าวที่โซฟาตรงนี้ปกติก็ได้นั่นเองคุณผู้ชม แล้วก็พื้นที่ของโซฟาตรงนี้ในห้องตัวอย่างก็วางไว้ดูว่าเป็นโซฟาแบบประมาณสักสามที่นั่งนะครับ หรือว่าใครคนไหนเนี่ยที่ชอบโซฟาที่สามารถยืดขาได้ แล้วก็ไปเลือกโซฟาที่เป็นรูปตัว L เนี่ยเอามาต่อเพิ่มก็ได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งไอเดียของห้องตัวอย่างคือเขาเอามุมโต๊ะเล็กๆแบบเนี้ยมาวางไว้เป็นโต๊ะสำหรับทำงานได้นะฮะ จะได้ตั้งทำงานไปด้วย ดูทีวีไปด้วย แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้อยู่ใกล้กับช่องแสงธรรมชาติด้วย คุณผู้ชมจะเห็นไหมฮะว่าช่องแสงฝั่งนี้นะฮะที่เราสามารถรับวิวได้เนี่ยเขาใส่เป็นช่องแสงขนาดใหญ่เลย มีกระจกเข้ามุมตรงมุมนี้ด้วยนะฮะ และถ้าวันไหนข้างนอกอากาศดีๆไม่มีฝุ่นนะครับ เราสามารถเปิดหน้าต่างบานกระทุ้งตรงนี้ให้ห้องของเรามีอากาศถ่ายเทก็ได้นะครับ ถัดมานะครับเรามาดูส่วนของห้องนอนกันบ้างนะครับ ผมจะขอเริ่มจากห้องนอนเล็กกันก่อนอยู่ฝั่งนี้คุณผู้ชม คุณผู้ชมจะเห็นไหมว่าเทคนิคการกั้นห้องของเขาเนี่ยเขาจะใช้เป็นผนังแล้วก็ประตูกระจกหมดเลยนะครับ เพราะว่าเขาอยากให้แสงธรรมชาติของห้องต่างๆเนี่ยสามารถแชร์กันได้ แล้วมันจะทำให้ห้องของเราดูโปร่งด้วยนะครับ แล้วก็กรอบบานต่างๆภายในห้องเนี่ยทั้งประตูหน้าต่างเนี่ยเขาจะให้เป็นของทอสเทมหรือว่าแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นนะครับ แล้วสีค่อนข้างสวยงามเป็นสีทองออกเงินๆนิดนึงนะฮะ มาดูบรรยากาศในห้องกันบ้าง ห้องนอนห้องนี้เป็นไซส์มาตรฐานเลย ก็คือขนาดประมาณสักแปดตารางเมตรกว่าๆโดยโครงการเนี่ยเขาเอาเตียงไซส์สามฟุตครึ่งเนี่ยมาวางชิดไว้กับมุมห้องนะฮะ แล้วก็พื้นที่ส่วนอื่นๆเนี่ยจะเดินใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น ทำเป็นมุมของตู้เสื้อผ้าแบบนี้ หรือว่าถ้าใครเก็บเสื้อผ้าไม่พอนะตรงนี้สามารถ built-in เพิ่มให้เป็นตู้เสื้อผ้าตัว L ก็ได้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งห้องนอนห้องนี้จะอยู่ที่มุมอาคารด้วย เท่ากับว่าเราจะได้กระจกเข้ามุมแบบนี้ ถ้าใครเลือกชั้นที่สูงๆหน่อยก็อาจจะได้วิวสวยๆก็ได้ครับ ทีนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างครับ โดยฝั่งนี้จะมีอีกสองห้องด้วยกันนะฮะ ห้องแรกทางฝั่งซ้ายมือผมก็คือตำแหน่งของห้องน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยวัสดุอุปกรณ์สเปคต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกับของที่เก้งพาไปดูห้องแรกเลย ก็คือเป็นห้องน้ำสำเร็จรูป มีการแยกโซนแห้งโซนเปียกเอาไว้แล้วนั่นเองนะครับ โดยตำแหน่งของห้องน้ำเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้ๆกับห้องนอน master bedroom คุณผู้ชม เพียงแต่ว่าห้องนอนห้องนี้นะครับเขาจะกั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนสองตอนแบบนี้นะฮะ ซึ่งทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยก็ยังส่องผ่านเข้ามาได้เยอะอยู่ แต่ว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากได้ความเป็นส่วนตัวก็สามารถไปติดตั้งพวกผ้าม่านหรือว่ามูลี่เพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ขนาดของห้องนอนเนี่ยถือว่าค่อนข้างใหญ่ แต่ที่เห็นเตียงจะชนตรงนี้ผมเนี่ยเพราะว่าห้องเนี่ยเขาใส่เป็นเตียง king size มาให้เลยนะฮะ แล้วเตียง king size ก็สามารถนอนได้สบายๆ แต่ว่าพื้นที่รอบๆเตียงหรือปลายเตียงเนี่ยมันจะเหลือระยะประมาณสัก สี่สิบถึงหกสิบ เซนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในห้องนอน Master Bedroom แห่งนี้นะฮะก็จะมีฟังก์ชันระเบียงภายนอกด้วยนะครับ ซึ่งฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่เก็บ Condensing Unit Air ส่วนพื้นที่ส่วนอื่นๆเนี่ยก็สามารถพอใช้ออกไปสูดอากาศภายนอก หรือว่าปลูกต้นไม้หรือว่าตากผ้าก็ได้นั่นเองนะฮะ แล้วตำแหน่งฝั่งซ้ายมือของผมตรงนี้ ก็จะเป็นโซนของพื้นที่ที่เขาเว้าเข้าไปทำเป็น walk-in closet ให้เราสามารถเข้าไปแต่งตัวได้ครับ
ทำเลที่ตั้งของโครงการ Ease สอง พระรามสองนะครับจะตั้งอยู่บนถนนพระรามสอง ซอย ห้าสิบสี่ แยก สี่ ครับซึ่งเป็นซอยที่อยู่ด้านหลังของห้างเซ็นทรัลพระรามสองนะครับโดยเข้ามาจากถนนพระรามสองเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรครับภาพรวมในการเดินทางถือว่าอยู่ในโซนพระรามสองตอนต้นๆนะครับสามารถจะเข้าเมืองได้ง่ายแล้วก็เชื่อมต่อกับถนนสายสำคัญอื่นๆใกล้ๆได้ครับทั้งถนนสุขสวัสดิ์จอมทองเอกชัยพุทธบูชาหรือถนนบางขุนเทียนเป็นต้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังสามารถไปใช้งานทางด่วนได้สองจุดครับซึ่งระยะก็ถือว่าไม่ไกลมากนะครับได้แก่ทางด่วนเฉลิมมหานครที่อยู่บนเส้นพระรามสองอยู่ห่างจากโครงการไปประมาณ หกจุดสาม กิโลเมตรหรือใช้เวลาเดินทางไปจุดขึ้นทางด่วนประมาณ แปดถึงสิบ นาทีครับและถนนวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกนะครับจากโครงการเนี่ยไปถึงจุดขึ้นทางด่วนประมาณ ห้าจุดแปด กิโลเมตรหรือใช้เวลาในการเดินทางไปประมาณ สิบ นาทีครับ
สำหรับสภาพแวดล้อมใกล้ๆกับตัวโครงการเลยนะฮะ นั่นจะเป็นชุมชนซอยบ้านพักอาศัยที่ไม่ได้มีความพลุกพล่านวุ่นวาย มีบ้านให้เห็นอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีโครงการพี่ชายอย่าง East พระรามสอง ที่เป็นคอนโด low rise อยู่ใกล้ๆครับ ซึ่งผมมองว่าคนที่พิจารณาที่นี่นะครับ น่าจะได้ไปใช้บริการห้างเซ็นทรัลพระรามสอง ที่อยู่ด้านหน้าบ่อยๆก็เป็นแน่ เพราะว่าเขาขับรถไประยะทางประมาณ แปดร้อย เมตรเท่านั้นครับ และเรียกว่าเป็นห้างขนาดใหญ่ที่ครบวงจรสุดในย่านพระรามสองณตอนนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือด้านหลังของเซ็นทรัลนะครับ จะเห็นว่ามีสวนสาธารณะที่ชื่อว่าสวนเซ็นทรัลพาร์คอยู่ด้วย ก็สามารถแวะมาเปลี่ยนบรรยากาศเดินเล่นพักผ่อนหรือออกกำลังกายกันได้นะครับ นอกจากนี้ถ้าเราดูจากแผนที่ภาพรวมกว้างๆนะครับ จะเห็นว่านอกจากห้างเซ็นทรัลพระรามสองแล้ว ยังมีสถานที่สำคัญอื่นๆ ที่จำเป็นต่อการอยู่อาศัยครบเครื่อง แล้วก็หลายตัวเลือกด้วยครับ ทั้งสถานที่ศึกษา โรงพยาบาล ซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ตลาดต่างๆ ทำให้ภาพรวมในการอยู่อาศัยนั้นค่อนข้างจะสะดวกทีเดียวครับ สรุปภาพรวมของโครงการ Ease สอง พระรามสอง นะครับ
ครับ
อันดับแรกมาพูดถึงเรื่องก่อนทำเลโครงการนี้ก่อนว่าเหมาะกับใครนะฮะ
ทำเล อืม
ทำเลของโครงการนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ทำงานใกล้ๆก่อน อย่างเช่นพระรามสอง
อืม
ท่าข้าม เอกชัย อะไรพวกนี้ที่อยู่ในโซนรอบๆโครงการนะครับเพียงแต่ว่าคนที่เลือกโครงการเนี่ยอาจจะมีความต้องการใช้งานอะไรที่เป็นยูนิคเฉพาะนิดนึง
อืม ครับ ยังไงครับ
ก็คือเซ็นทรัลพระรามสอง
อ๋อการไปเดินห้างนี่เองนะฮะ
นะฮะ ใช่โครงการนี้ถือว่าอยู่ใกล้ห้างมากๆและใกล้สวนด้วย
ครับ
มีสวนเซ็นทรัลพาร์คอยู่ติดๆกันด้านหลังนะครับซึ่งลักษณะของที่อยู่อาศัยที่อยู่ใกล้ห้างและใกล้สวนนะเกณฑ์มันไม่ได้หาง่ายนะ
อืม อืม ใช
เออ มัน่มีความสะดวกสบายที่อยู่ใกล้บ้านเรา
อืม
วันไหนเรานึกอยากจะไปใช้งานก็รู้สึกไม่ขี้เกียจอะเพราะมันแปดร้อย
อืมจริงๆ
เมตร
ปั่นจักรยานไปก็ได้อ่ะอืม
ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์ปั่นจักรยานไปก็ได้นั่นเองนะครับ
ครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของรูปแบบของโครงการนิดนึงนะฮะคือโครงการนี้เขาให้ที่จอดรถมา
อืม
ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบรวมจอดซ้อนคัน
อืม ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ได้เยอะแต่ก็ไม่ได้น้อยนะฮะที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่าถ้าเราดูจากโครงการคอนโดที่อยู่ในพระรามสองตอนต้นๆนะฮะ
อืม อืม
ส่วนใหญ่หรือว่าหลายๆโครงการเนี่ยเขามักจะให้ที่จอดรถมาประมาณสัก สามสิ สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ
สำหรับส่วนพักอาศัยในโครงการนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเขามีการแบ่งตัวอาคารพักอาศัยเนี่ยออกเป็นสองอาคารแยกกันนะ
อืม ครับผม
ก็เลยทำให้ยูนิตพักอาศัยต่อชั้นเนี่ยนะครับจะมีมากสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ยูนิตเท่านั้นนะครับ
อ่าใช่
ดังนั้นเนี่ยในแต่ละฟลอร์เนี่ยก็จะมีความพลุกพล่านที่น้อยลงนะครับคนที่อยู่อาศัยก็จะรู้สึกว่ามีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็รูปแบบของห้องพักอาศัยที่นี่เนี่ยก็คือจะมีสองประเภทเนาะก็คือจะมี one bedroom แล้วก็
ใช่แล้ว อืม ครับ
two bedroom นะครับซึ่งถ้าพูดถึงภาพรวมของห้องพักอาศัยที่นี่นะที่เราพาไปดูมาเนี่ยจะเห็นว่าหลักๆอย่างแรกนะที่เด่นเลยคือเรื่องการออกแบบช่องแสง
ครับ อืม ช่องแสง
นะที่นอกจากจะมีช่องแสงที่อยู่ติดกับภายนอกแล้วเนี่ยนะครับยังมีการออกแบบผนังภายในห้องบางส่วนนะที่ทำเป็นแบบกระจกด้วยใช่ทำให้บรรยากาศในห้องอ่ะถึงแม้ว่าจะเป็นห้องไซส์เริ่มต้นอย่างที่ผมพาไปดูก็ตามเนี่ยก็จะมีบรรยากาศที่กว้างขึ้นดูโปร่งมากขึ้นนะครับยิ่งห้องที่ไซส์ใหญ่ขึ้นเนี่ยก็ยิ่งทำให้ดูโปร่งมากขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนครัวอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตว่าห้องที่เราพาไปดูทั้งสามห้องเนี่ยครัวจะเป็นครัวเปิดหมดเลยนะก็จะเหมาะกับคนที่อาจจะไม่ได้ทำอาหารบ่อยหรือทำอาหารจริงจังมากนักนะครับแต่สำหรับห้องที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอย่างห้อง
ผนังกระจกใช่ อืม ครับ ใช่ อืม ครัวเปิดหมดเลย
two bedroom ที่พี่ปั้นพาไปดูเนี่ยครัวเขายังพอที่จะกั้นสัดส่วนให้เป็นครัวปิดได้อยู่นะครับ
ครับผม ครับ
ซึ่งเมื่อพูดถึงห้อง two bedroom เนี่ยนะครับของโครงการเนี่ยทั้งสองห้องนอนเนี่ยขนาดของเขาจะเป็นห้องนอนแบบขนาดตามกฎหมายเลย
อืม ครับ
ที่จะแตกต่างจากห้อง one bedroom plus นะที่บางทีห้องอเนกประสงค์เวลาเราจัดเป็นห้องนอนก็จะห้องเล็กๆหน่อยนะครับ
อืม อ่าใช่เล็กหน่อย
โดยห้อง two bedroom แบบนี้คุณผู้ชมในย่านเนี้ยนะก็จะค่อนข้างมีตัวเลือกที่น้อยนะครับถ้าใครที่อยากได้ห้องที่เป็น
อืม
two bedroom ไซส์ใหญ่แบบนี้ก็ลองพิจารณาโครงการนี้ได้ครับและสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลเจาะลึกในโครงการแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube รวมถึงติดตามพวกเราในช่องทางอื่นๆด้วยนะครับ
ครับผม หรือสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ think of living dot com นะครับ สำหรับวันนี้รายการคิดเรื่องอยู่ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ